ครับ
อ่ะสองหนุ่มวันนี้มาร่วมงาน
ครับ
พ่อหนุ่มสายแฟชั่นทั้งสองยังไงบ้างคะวันนี้
ดีใจมากๆครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้นะครับก็
ครับ
GQ ครบรอบ 10 ปีทั้งทีเนี่ยเราก็ต้องมาหน่อยดีกว่า เพราะว่าเราก็ชื่นชอบทางด้านแฟชั่นอยู่แล้ว
ใช่เพราะ
ตัวนานี้เองก็ชอบ
ถูกครับเพราะว่ากว่าจะครบ10 ปีก็รออีก10 ปีเป็น20 ปีข้างหน้า
ใช่กลัว 20 ปีข้างหน้าจะไม่ได้มาครับ ก็เลยต้องรีบมา 10ปีนี้ก่อน
ก็ต้องรีบมาก่อน
<laughs>
แล้วชุดแฟชั่นวันนี้ยังไงบ้างคะหนุ่มๆสายแฟชั่นอย่างเรา
นานี้มาในลุคของอะไรครับ
วันนี้มาใน Dolce Gabbana ครับพี่ออฟนะครับมาลุคของอะไรครับ
อ๋อผมมาจาก Givenchy ครับมาจากเซตของ
ครับผม
Givenchy ทั้งหมดเลย
ครับ
ดูทรงเอื้อหนุนกัน
จริงๆผมมีเต็มกว่านี้นะครับ จริงๆแล้ว
โอ้
แต่ว่าเดี๋ยวมันเต็มเกินถอดดีกว่า ขอโทษครับ
ก็คือความเท่นี้
อยากอวดแหละไม่ใช่อะไรหรอก
งานนี้จะอวดอะไรไหมคะ
ไอ้นะครับ
จะอวดอะไรสุดไหม
มีเท่านี้แหละครับ
ให้ผมพูดอ่ะเดี๋ยวพี่ๆจะมองไม่ดีครับ
มีเท่านี้ เอ้ยไม่ต้อง เปลี่ยนแล้วครับ
โอเคโอเค
วันนี้มันเป็นแบบรูปภาพที่มันแนวรูปภาพที่ยังไม่เคยเจอแค่ที่ไหนมาก่อน
ใช่ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็เอาจริงๆเราก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเรามาเห็นที่นี่ที่แรกใช่ครับก็ชอบครับเท่ดีถ้าใคร
ใช่ ก็ คือเท่ทุกคนเลยครับเท่ทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นโอ้ยอยากให้ไล่ชื่อเลยมัน10คนมันเยอะเกินครับ
เท่ทุกคนครับ
แต่ว่าดีๆทุกคนเลยทำออกมาดีทุกคนเลยครับ
ไอตอนที่เห็นแบบรูปปกผมว่าว้าวละใช่
อืม พอเห็นรูปแบบเดี่ยวของตัวเองแต่ละคนก็คือว้าวมากๆเลยครับ
ดีครับดีครับ
จะเป็นความฮอตความเท่ของเรามันแบบว่าทวีคูณเหมือน10 ปี GQ หรือเปล่าเนี่ย
ก็อันนี้ต้องให้คนอื่นตัดสินใจครับว่าเราจะฮอตเหมือนคนอื่นไหมหรืออะไรยังไงก็
อ๋อ
แต่เราก็ได้อยู่แหละครับเนาะเนาะ
ครับ
<laughs> ไม่กล้าตอบเลยคำถามเนี้ย
อ่ะงั้นให้ฝากปกของเรา
โอเคครับผมก็ปก GQ ครบรอบ 10 ปีนะครับ ก็มีศิลปินทั้งหมด 10 คนเลยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ มาจับจองนะครับ แล้วก็อยากให้มีอยู่ในบ้านของทุกคนนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีรูปภาพเดี่ยวของพวกเราด้วยนะครับสามารถมาดู
ใช่ครับ
Exhibition ที่นี่ได้เลยนะครับผมที่
ถูกครับ
Central World นะครับ
วันที่7ถึงวันที่8นี้นะครับใครว่างก็มาดูพวกเราได้ครับไม่เสียใจแน่นอนเพราะเท่กันทุกคนครับ
หูย
โดยเฉพาะป่าออฟ
ไปป่าไปแล้ว
โอเค
พูดขนาดนี้อยากเห็นท่าโพสเท่ๆหน่อยสิยังไงสิ
เอาจริงๆยืนเฉยๆก็เท่อยู่แล้ว
ผมก็ไม่อยากทำอะไรเยอะครับ
แต่กลัวให้ยิ่งทำมันยิ่งดูไม่เท่ครับก็อยู่เฉยๆดีกว่า
<laughs>
อ่ะ นิดนึงซีรีส์พี่ออฟตอนนี้
โอเคครับ
เดอะเจนนี
ครับ The Trainee กำลังดีเลยครับ แล้วก็ EP นี้น่าจะเป็น EP ที่ 10 แล้วครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ดูกันเยอะๆครับ คือดีใจมากที่ The Trainee เนี่ย คนนอกดูเยอะมาก คนอื่นๆดูเยอะมาก เพราะว่าเขาอาจจะเกิดจากประสบการณ์จริงอะไรอย่างเงี้ยครับด้านนี้เคยฝึกงานปะ
ครับ
เคยฝึกงานปะ
ยังครับ
ยังไม่เคยฝึก
ยัง
อาจจะยังไม่เข้าใจแต่ว่าหลายๆคนที่เคยฝึกงานน่าจะเข้าใจในเรื่องนี้ แล้วก็น่าจะแบบอินอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เขาบอกว่าแบบเดี๋ยวอาทิตย์นี้นี่คือจะเป็นว่าเฮ้ยอยากจะเป็นมากกว่าน้องฝึกงานไหมอะไรยังไง
ต้องรอดูใน EP ต่อไปครับ เพราะว่าเรื่องราวมันก็เข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยว Final EP ครับวันที่ 15 กันยายนนี้เดี๋ยวได้ดูด้วยกันแน่นอนครับ
ครับ ก็เดี๋ยวนี้จะมีซีรีส์ on ในเดือนหน้านะครับ ฝากเลยครับ High School Frenemy มิตรภาพคาบศัตรูครับ ก็เร็วๆนี้ครับได้ดูกันแน่นอน ฝากเลยครับ คือถ้าพูดถึงความสนุกก็เปรียบเทียบเป็นเหมือนหมาล่าครับ ก็มีสี่หม้อแล้วก็แบ่งครบรสเลยถือว่าดีครับ
โอ้มึงเตรียมตัวมาปะเนี่ย ดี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 ก็อยากดูอยากดูมากเพราะว่าเรื่องเนี้ยถ่ายนานมากแล้วครับ
<laughs> ครับผมก็ฝากด้วยครับ ถ่ายนานมากครับใช่ครับ
ระยะเวลาการถ่ายทำนานมากก็อยากดูครับ แล้วก็ได้ผู้กำกับเป็นพี่ฝนด้วยก็เลยแบบ
ฝากด้วยครับฝากด้วยครับ
อยากดูครับ
วันนี้มานี้เหมือนตั้งใจมาแบบว่าโปรโมท
โปรโมทซีรีส์เลยปะ
ครับอยากให้ดูกันเยอะๆครับเพราะว่าพวกเราทุกคนตั้งใจมากดูกันเถอะครับพวกผมโอ้โห
ผมเหนื่อยพวกผมเนี่ยมึงพูดไปเลยว่าพวกผมเหนื่อยพูดไปเลย
พวกผมโอ้โหเลยอ่ะ ครับผมก็มีเหนื่อยบ้าง แต่ก็สนุกครับครับผม
อ่ะงั้นฝากเนาะฝากให้ไปติดตามทั้ง trainee เลยค่ะกำลังเข้มข้นแล้วก็เดี๋ยวต้องรอดูนานี้กับมาล่า
ครับ
โอเค
นี้
ก็สำหรับออฟนะครับฝากด้วยครับ The Trainee นะครับ ก็เป็นซีรีส์ที่ทุกคนน่าจะชื่นชอบครับ แล้วก็ใครหลายคนน่าจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับการฝึกงานอะไรเงี้ยมันก็มาดูกันได้ครับผม ฝากด้วยครับ The Trainee ทุกวันอาทิตย์2ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 ครับ
ครับวันนี้ก็ฝากด้วยนะครับกับ High School Frenemy มิตรภาพคาบศัตรูนะครับ ก็ในเดือนหน้าได้ดูกันแล้วแน่นอน ยังไม่อยาก spoil เยอะครับ เพราะว่าอยากให้ไปดูกันจริงๆครับ รอดูครับ
มีตีกันปะ
มีครับเอ้า
อ๋อโทษทีครับ
ครับผม
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูปก่อนลูก
insert ภาพนิ่งต้องเป็นแบบเอสมาถ่ายแบบละ
เอ อเนี้ย สายแฟร์ค่ะสายแฟร์
เออสายแฟร์มาแล้ว
ทำไม่เป็นนะครับ
โอ้โห
นะคะพี่การตอนนี้นะคะอ่ะกล้องกลางก่อนลูก